ซานีชนะน็อกยก3นะครับ
ครับ
ซาฮามายฮาลีนะครับนักชกอิหร่านมานะครับ
ซึ่งตอนนี้ได้ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายชอชนะ muaythai ยิมอยู่ที่โคราชนะครับซึ่งมีผู้จัดการสาวสวยชอชนะ muaythai ยิมดูแลเป็นอย่างดีซึ่งเป็นลูกของหลานนั่นก็คือเหลนยักษ์สุขครับนี่คือตระกูลมวยจริงๆสำหรับตระกูลนี้ปราสาทหินพิมายครับ
ถูกต้องครับผม ส่วนขวามือนะครับซ้อมอยู่ที่เจ้าผาหิน muaythai นะครับเจ้าโพย่า
ครับ
มีเจ้าผาหินสิทธิอิติสุกโตครับอดีตนักมวยดังนะครับตอนนี้เปิดยิมของตัวเองที่อำเภอหัวหินประจวบคีรีขันธ์มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย
ครับ ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกสักครั้งนะครับ23 สิงหานะครับที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดตรังครับซึ่งมีอาจารย์ พิชัยสายโยธานะครับอดีตนักทีมชาตินะครับก็เป็นอาจารย์สอนอยู่นั่นนี่ครับสาวสวยผู้บริหารค่ายช่อชนะ muaythai ยิม
ก็อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับชอชนะ muaythai
อ่ะมาดูมวยรอบอีซูครับ ว่าปุ๋ยไข่มุกครับขออนุญาตครับ ปุ๋ยไข่มุกคาดเชือกครับยกแรกครับซ้ายกับขวา โพย่า
ขอบคุณการสนับสนุนของปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกนะครับ
โอ้โห
ต่อยขวาลำตัวเลยครับโพย่า
มาต่อยทั้งไหล่ครับยาวๆครับ หน่วยก้านนี่ต้องบอกว่าปูซานสูงยาวนะครับแต่ว่าแข้งซ้ายทำงานหรือไม่วันนี้
โดนขวาไปก่อนเลยนะครับถามหาซ้ายขวาไปก่อน
เหมือนได้ยิน ปูซานวันนี้มาดูแล้วรูปร่าง เนื้อตัวดีครับ มีทุกอย่างแล้วทั้งสายเลือด ทั้งรูปร่างสรีระ อยู่ที่หัวใจครับวันนี้ โอ้โหจิ้มซ้ายสวยอะ
และที่ดีมากกว่าคนอื่นเขาก็คือหน้าตานี่แหละครับหน้าตาดีกว่าพ่อเยอะเลยครับ
แน่นอน โอ้โหครับนี่ถ้าสุริยาหน้าตาเหมือนลูกนะ ได้เมียหลายคน โอ้นี่เป็นนักแสดงได้เลยนะฮะหน้าตาแบบนี้
ใช่ครับ คือหล่อนำมาก่อนเลยครับปูซาน เอาละครับดูว่าแข้งซ้ายจะออกหรือเปล่าครับในช่วงที่เรากำลังเชิดชูเชิญชมหน้าตาของเขานี่ซ้ายยังไม่เตะเลยนะครับ
รูปร่างหน้าตาดีครับ แข้งซ้ายต้องดีด้วย
โดนขวาไปก่อนอีกแล้วครับ
แต่เชื่อว่าหมัดดีครับเพราะว่าได้พ่อแน่นอนจิ้มซ้ายสวยเมื่อกี้
แต่ว่ารอดักเตะซ้ายนะครับเตะไปแล้วนะครับแต่ยังเข้าไม่เต็มโอ้โดนหมัดขวาครับโอ้โหเพราะว่าหมัดดีหมัดของโพย่าก็มาก่อน
เป็นสัญญาณเตือนแล้วนะครับสำหรับ ปูซานครับหมัดขวาของโพย่านี่จิ้มแคบๆครับนี่ครับ ต้องระวังครับถ้าดึงจังหวะแล้วต้องต่อยซ้ายแม่นๆแล้วเตะซ้ายยาวๆ
โดนเตะขวาอีกแล้วนะครับ โอ้ พอพูดถึงแข้งโพย่าก็เตะขวาก่อนครับพูดถึงหมัดโพย่าก็ต่อยขวาก่อนครับขวาไปเติมอีกหนึ่งแข้งครับ
จริงๆแล้วสรีระยาวกว่าแข้งยาวกว่าหมัดยาวกว่าออกก่อนได้เปรียบครับอย่างนี้ครับ ขอให้ออกก่อนครับอย่ารอรับครับ เป็นพ่อรับไม่ดีครับเป็นพ่อเลี้ยงดีกว่า
เอาละครับแม่ถีบ จึงยังไม่เตะนะครับ แม่ไม่ต้องรอพ่อมาสั่งนะครับเตะก่อนพ่อสั่งได้เลยครับ
ครับ ตอนนี้ก็เป็น ร้อยตรีจะขึ้นร้อยโทแล้วครับร้อยตรีสุริยาประไสพิมายโอ้ โพย่าไม่หมูครับ โอ้โห เป็นไงล่ะ
100,000ครับ
เกือบไปแล้วเอาไปเรา
จากผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้าง
ถือว่าโดน
โดน
ให้ไป 20,000เอาน็อกนะ
เอาน็อกดิเอาน็อก เอาน็อก
โอ้ยนึกว่าต้องน็อกด้วย ไม่ได้นะครับปูซานรอจังหวะอย่างนี้นานๆไม่ดีครับยกแรก มีเพียง3ยกเท่านั้นนี่ครับสายยาว1ลูก1ดอกไปแล้ว
เอาละครับขยับไปครับนี่ซ้ายเหมือนฟ้าใสเมื่อสักครู่นะครับฟ้าใสนึกว่าจะเตะต้องรอยก3นะครับ
<laughs>
ปูซานไม่ต้องถึงตรงนั้นครับพักสักครู่หนึ่ง ดูภาพช้านะครับจังหวะต่อยขวาลำตัวครับของโพย่าครับ
โพย่านี่ต่อยทิ้งทั้งหลายแล้วครับแข้งขวาโพย่าแล้วครับ โอ้โหครับดูครับ ดูลูกนี้ครับแม่ดูฮะตัวเตี้ยๆ
มันฉลับไหลก่อน
โอ้โหดูดิฮะ
มันผ่อนหนักเป็นเบาได้ พ่อไม่ต้องมาสอนแล้วนะ
ทำไมฮะ
ลุงป๋องกับลุงสมจิตสอนละ
<laughs> แข้งซ้าย
ดูซิว่ามันจะเตะไหม
ไอ้นายแข้งซ้ายอยู่ไหนไอ้นาย
<laughs> โอ้ไม่ต้องรอเตะยก3เหมือนฟ้าใสก็ได้นะ
ไม่ต้องรอครับยกสองยกนี้ซัดยาวๆครับ กับมวยรอบปุ๋ยไข่มุกคาดเชือก แม่นๆครับแม่นๆ
โพย่าพยายามต่อยขวานะครับเอาหมัดซ้ายมาเอานี่แข้งซ้ายแม่เตะโชว์ซะเลย
ไม่ต้องถอยแล้วครับต้องเดินแล้วครับตอนนี้
<laughs>
ขยับอยู่ใกล้ๆดีกว่าครับ เดินขู่เขาไว้ดีกว่าครับ ดูว่าจะเตะไหม โพย่าขยับเข้ามาโพย่านี่เขาชิงจังหวะเดินนะเขาไม่ยอมให้ปูซานเดินเห็นไหมเขาจะได้เปรียบตรงนี้แหละฮะ
ใช่ครับ ถือว่ามีประสบการณ์พอตัวละโพย่า
ถูกต้องครับ แทนที่เราจะเป็นคนเดินออกอาวุธนะโพย่ากับดักจังหวะเรานี่ฮะ ข้อนี้สำคัญมาก
กรรมการเตือนนะครับ
นี่คือจิตวิทยาบนเวทีสำคัญด้วยครับนักมวยเห็นไหมฮะ
ก็มีไม่บ่อยนะครับไทยไฟท์กรรมการสั่งให้หยุดแล้วก็เตือนนี่ครับ
เตือนเพราะว่าไม่ออกอาวุธกันครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่นี่ก็นักมวยก็จะออกอาวุธอยู่แล้วเขามีแค่3ยก
ครับแต่มวยนี้โอ้ยโพย่านี่แกกะ บันเซียนทศกัณฐ์ครับแต่ตัวแกเตี้ยครับ เตะข้ามหัวได้ครับดูสิครับ
ต้องกระโดดหน่อยครับเมื่อสักครู่ครับ
โอ้นั่นคือ
เอาละครับดูมั่นใจนะครับโพย่าครับ
โอ้ยบอกว่าเอาวะตัวเล็กแต่เหนือกว่าว่างั้นเถอะ แม่เตะข้ามหัวไปเลยครับ
เตะซ้ายไว้ครับปูซาน ไปโดนกระจับเล็กน้อยครับ มีโอกาสแล้วนี่ หมัดขวาครับ
ต้องไม่ถอยครับปูซานต้องไม่ถอยครับ ออกได้ออกครับ อย่าลังเลลังเลคือความไม่แน่นอนความไม่แน่นอนคือความลังเลอย่างนี้ดีกว่าครับเตะได้เตะครับไม่ต้องถอยฮะ
เตะแล้วนะครับโดนขวาคืนถีบขวาครับโพย่า
เจ้าครับอย่างนี้เรียกว่าเจ้า
ครับโดนขวาอีกแล้วนะครับ นี่กลายเป็นโพย่าเดินเตะนะครับนี่เตะขวาโดนบวกหมัดซ้ายจากปูซานครับ
ผมเคยเห็นครับตัวเล็กเตะตัวใหญ่ครับเตะอย่างนี้ดีกว่าไหมครับ ใหญ่กว่าครับยาวกว่าครับเตะดีกว่าไหมครับ
เดี๋ยวต่อไปผมจะไม่สอนปูซานแล้วผมจะสอนโพย่าละ
<laughs>
ทีบ
ผู้ย่าไม่ต้องสอนมัน
อ๋อไม่ต้องสอน
เดี๋ยวไปเดินเตะอย่างเดียวนี่ฮะ ผู้ย่าขยับเข้าหาครับเอาละครับตรงนี้ แม่ต้องบอกทิ้งจังหวะได้ไหมต้องออกก่อนครับออกที่หลังไม่ได้ก็ไม่ดีครับ
ไม่เสียหลักนะครับหลักดีด้วยครับโพย่าแม่ทำท่าว่าจะล้มแผลลงไปอยู่ข้างล่าง
โอ้โห โนเนียโนเนีย สองยกจะผ่านไปแล้วนะครับอย่าปล่อยให้เวลานั้นเสียไปเปล่าๆครับปูซาน
เตะไม่เตะครับฮุกซ้ายแล้วเตะขาครับโพย่าครับฮุกซ้ายนะไม่ถึงนะครับแต่ว่าเตะขาไม่พลาดครับปูซานถีบซ้าย
เอาหน่อยนะ
เตะซ้ายไม่ถึงครับปูซาน
เอาหน่อยนะเอาหน่อยนะ ออกได้ออก ออกได้ออกครับโอ้โหดูโพย่าดึงหลบแข้งครับโชว์ครับตรงนี้ โอ้ยโดนแข้งขวาโพย่าแล้วครับ
โอ้ยออกได้ดุดันมากนะครับอภักกรครับเดี๋ยวกลับมา กลับมาตามต่อนะครับเตะพับในครับปูซาน
ไม่ค่อยเห็นมวยสูงเตะล่างนะครับ
ต่อยซ้ายนะครับ
ดูสิครับดูตัวเล็ก
โดนกระโดดเตะเลยนะครับ
ตัวเล็กกระโดดเตะตัวใหญ่ดูสิครับ
ครับเดี๋ยวเตะให้ดูไงครับเตะให้ดู
ข้ามหัวไปเลยนี่ครับแข้งซ้ายแข้งนี้แข้งเดียวครับยกที่แล้วดูครับแข้งขวาของโพย่า
เต็มเต็มแข้งนะครับแข้งนี้ เนี่ยครับ พยายามบวกหมัดซ้ายนะครับเข้าหน้าผากมันสุดเหยียดไปหน่อยครับ เตะซ้ายสวยครับเนี่ยครับมีต่อยซ้าย แม่เสียดายลูกต่อเนื่องของแกเนี่ยครับ
ครับ ออกได้ต้องออกครับ ดูครับณลานกิจกรรม CK Plaza จะบอกว่าโอ้โหแน่นขนาดครับ มาลุยกันต่อครับยกที่3ยกสุดท้าย
คือบอกเลยนะถ้าเกิดผมหน้าตาดีแบบนี้ผมไม่มาเป็นนักข่าวแน่นอนผมจะเป็นนักมวยตั้งแต่เด็กเลย
โอ้โห แน่นอนครับเพราะอะไรฮะ
ก็หน้าตาดีไงฮะ
แววออกแล้ว
มีจุดขาย
โอกาสมาแล้ว
ถูกต้อง
ต้องทำให้ได้ไอ้หนู
ทำได้ไม่ได้ครับยกนี้ครับ
ลุยกันต่อ อ่ะดูครับโพย่าไม่อีย่าใครแรงครับเตะอีกแล้วครับเตะโชว์แล้วครับเหมือนโพย่าได้ยินเราพูด เตะดักหน้าไปก่อน
<laughs>
3แข้งไปแล้ว
ขยับครับโพย่า
ถ้ารออย่างนี้ให้เขาออกอาวุธอย่างนี้แล้วเราจะชนะยังไงครับหาประตูชนะยังไงครับถ้าไม่ออกอาวุธครับ
ขยับเข้าไปครับโพย่าครับ โพย่าจะเดินเตะให้ดูครับปูซานเตะไม่เตะครับ เอาละครับได้แข้งซ้ายครับแม่
หนึ่งแข้งครับหนึ่งแข้งครับ
ขออีกหน่อยครับ
ขออีกสัก5แข้งครับ
หมัดนี้ไม่โดนนะครับ
เตะครับเตะครับ ซ้ายยาวๆครับ
เตะขวาครับนี่ซ้ายมานี่ติดนะครับ
เพิ่งเคยเห็นครับมวยตัวเล็กเตะตัวใหญ่จน ซี่โครงไหม้ไปแล้วครับตอนนี้เอามา
ขยับเข้าไปครับปูซาน ปูซาน
นี่แหละครับ
เตะไม่เตะครับเตะไม่เตะ
ฉายามวยโคราชหมัดเขวี้ยงควายครับเตะล่างอีกแล้วครับไม่เตะบนล่ะครับมวยสูงกว่ายาวกว่า
ครับ กลัวโดนก้านคอครับกลัวโดนก้านคอ
มันต้องเตะบนอย่างเดียวครับยกซ้ายขึ้นมา
อ๋อละ ขยับเข้าไปครับ
ยกซ้ายขึ้นมา
โพย่านี่ครับเตะขวาครับโพย่า ซ้ายคืนมาดึงหลบได้ครับเนี่ยพอเตะบนนั้นคู่ต่อสู้ดึงไง
ลำตัวลำตัว
อ๋อลำตัว
เตะลำตัวเท่านั้น
ครับ
ก้าวเท้าเข้ามาสืบเข้ามาสืบมาใกล้ๆ เตะไหม ไม่เตะ ไม่เตะ
เดี๋ยวเตะเดี๋ยวเตะ
เตะไหม
เดี๋ยวเตะ
เดี๋ยว
เตะไม่เตะโดนนี่ครับเห็นไหมเตะแล้วครับ
ขอบคุณครับ
โพย่าเตะนะครับ
ครับ
แข้งขวาสวยเลยนะครับโพย่าหวดไปอีกทีหนึ่งครับ โดนกระจับหน่อยครับ
แม่ครับ ไม่รู้จะพูดคำไหนครับแบบนี้
ครับผม ขยับเข้าไปครับดูโพย่าโอ้ดูฮะถ้าโพย่านี่กล้าเล่นท่ายากแล้วนะครับ
เสีย เรียกว่าได้เปรียบทุกอย่างครับสัดส่วนทุกอย่างเอ้าไม่เป็นไรนะ พัฒนาได้ไหม สุดท้ายเอา
เตะพับในเบาๆครับปูซานเตะขวาไม่โดนแต่ว่าแหม
ครับ
ลงโทษไม่ได้เหมือนกันนะครับปูซานครับเอาละครับปีกองเชิดแล้วนะครับมีช็อตสวยๆให้ได้จำหรือเปล่าครับเตะพับในไปครับทางด้านของปูซาน
ดูโพย่านี่มั่นอกมั่นใจครับถ้าอย่างนี้ถ้าเป็นภาษามวยผมพูดตรงๆนะ ต่อยรอแพ้ครับ
เหรอฮะ <laughs> เอาปูซาน ถีบซ้ายครับปูซาน
อันนี้มัน ถือว่าเป็นหลานผมอีกคนหนึ่งนะ
ครับผม
ดูสิครับ
มา
ชอชนะ muaythai ครับมาฟิตกับสมจิตจงจอหอหน่อยไหมฮะ
ครับผม
ผมจะให้เตะอย่างเดียวไม่ต้องไปทำอะไรเตะเป้าอย่างเดียววันๆเตะอย่างเดียว
ไม่ต้องทำอะไรวันๆให้เตะอย่างเดียว ดูครับเตะไม่เตะเตะไม่ระยะนี้ยังไงก็ไม่พลาดนะครับสรีระได้เปรียบ
ไม่พลาดครับไม่พลาดครับ
ถีบซ้ายต่อยซ้ายไม่ถึงอีกเจอเข่าขวาของโพย่าอันล้มลงไป เอาละครับหมดยกที่3ครับ
อย่างนี้ก็ เรียบร้อยครับ พูด
เดี๋ยวมารอกรรมการชูมือ
ไม่ต้องครับ พูดได้คำเดียวว่า
เอาละครับมาดูนี่ครับ จังหวะต่อยขวาของโพย่าหรือว่าโพย่านี่เปิดเกมเข้าหาตลอดนะครับแข้งนี้อาจจะวืดไปหน่อย เตะไม่โดนนะครับแต่ว่าได้ไหมได้ไหมเอาละครับได้ทำโทษครับ ดูจังหวะนี้ครับถีบซ้ายมาครับเกี่ยวแล้ว ซ้ายฟิว โอ้โห
อ่ะ ดูครับ ทรงมวยท้ายๆไม่ค่อยดีครับขาเปี้ยขาอ่อนไปมาดูครับว่าจะเป็นปูซานหรือปูศาสตร์ แม่ ความขยันต้องยกให้โพย่าครับตามเนื้อผ้าตามภาพครับ
แข้งขวาได้สวยเลยนะครับ
ออกอาวุธได้เยอะกว่าขยันเยอะกว่าครับ
ใจตรงกันครับ เกือบหลักไม่ดีครับทางด้านของปูซาน ลูกนี้จะตัดล่างแม่
แล้วนะฮะ จะเป็นฝั่งไหนฮะ Black Corner or White Corner ครับ
อย่าลืมนะครับ ว่า คู่นี้นะครับเป็นการแข่งขันแบบสะสมคะแนนนะฮะยังไงต้องเก็บคะแนนให้ได้ก็จะเป็นผลดีมากกว่าครับ
แน่นอนเมื่อกี้ดูภาพช้ากันไปแล้วนะฮะและพิจารณากันนะฮะถึงเวลาที่ผมจะประกาศผล The winner is
ขาวหรือดำครับ ขาวหรือดำ
โอ้ยมีขาวมาเยอะนะฮะ
ผู้ชนะได้แก่ The White Corner โบยาไบรามีฟอมปิโร
เอ
โอ้โห เอาละครับบอกแล้วว่า
โอ้โหสุดยอดครับ
ปุ๋ยไข่มุกคาดเชือกนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะอิหร่านนะครับ ได้ไป 1คะแนนครับ
ไม่เป็นไรนะฮะ